อันนี้ก็สวัสดีครับ ยิ้มแล้วรวยได้มาหอปู่ตาตอนค่ำๆนะครับเนาะ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อกดติดตามช่องยิ้มแล้วรวย ครับ กับกดเป็นกำลังใจทั้งช่องครับแอดมินก็สิมาติดตามว่าตอนแลงแม่ครูหอมหวนหรือปู่ตาหรือปู่ชีปะขาวเพิ่นจะให้แนวทางไปทางใดนะครับเนาะก็ค่อยติดตามค่อยรับชมเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้แอดมินสิเอารายชื่อ ที่ FC ได้ โอนมาทำบุญกับปู่ ตาปู่ชีปะขาวหรือแม่ครูหอมหวนเนาะครับเนาะ แอดมินบ่สามารถสิอ่านได้เนาะครับเนาะมันหลายก็เบิ่งแต่เอาไทม์ไลน์นะครับแอดมินจะเอาโซ่หน้าจอให้ครับตามนี้ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อมื้อนี้วันที่18มันหลายคนเนาะครับเนาะผู้ใดคันใด แอดมินคันใดเอาขึ้นให้ก็รอไปก่อนนะครับเด้อก็คือสิบ่โดนปานใดดอกครับ ก็ตามคิวครับ ครับก็แอดมินก็พยายามสิให้เอาขึ้นให้เร็วที่สุดแหล้วครับ เอา ผู้ใดโอนมาถวายปู่ก็สิเอาขึ้นถวายให้ทุกคนเด้อครับเด้อ บ่ต้องตกใจว่า เงินทองสิบ่ได้เอาขึ้นไปให้ปู่ แอดมินสิพยายามเอาขึ้นให้เบิดทุกคนเลยครับ ก็นี่นะครับเด้อก็นี่รายชื่อ ของวันที่18เนาะครับตอนค่ำที่แอดมินจะเอาขึ้นให้ถวายปู่ครับ
เพราะว่าคนรับเงินก็คือแม่ครูหอมหวนค่ะ
ครับนี่ก็ เบิ่งไว้นะครับเด้อ มันหลายก็บ่สามารถสิเอาขึ้นมือเดียวได้ ครับ
ไปแล้ว
ครับก็ตามนี้นะครับรายชื่อแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ยิ้มแล้วรวย กับแตงโมพารวยก็เอาขึ้น ใบเดียวกันนะครับเพราะว่าแตงโมพารวยกับยิ้มแล้วรวย
ฮัลโหลจ้า
เป็นแฟนกันนะครับเด้อก็ เอาร่วมใส่กันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาร่วมใส่ใบเดียวกันยิ้มแล้วรวยกับแตงโมพารวย
ค่ะ
ครับ ครับก็ตามนี้เนาะครับเนาะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจทั้งช่องเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับก็รอ
ไอ้
เบิ่งว่าตอนค่ำๆ
จดเอาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไอ้
ปู่ตาเพิ่นสิให้แนวทางบ่ให้แนวทางทางใดสิให้โชคให้ลาภลูกหลานบ่ครับก็ให้ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำๆรวยๆทุกคนนะครับเด้อที่โอนเงินมาทำบุญกับปู่
แตงโมพารวยจ้ะจดเอาเด้อค่ะเด้อ
ท่าน10 บาทก็ให้ได้ล้านบาทเด้อครับเด้อท่าน100ก็ให้ได้ร้อยล้านร้อยล้าน ครับให้สมมาตรปรารถนาทุกคนนะครับเด้อ
20279
สวัสดีครับ
พอ
ไปบายเลยคืออะไร
กะลูกยังอาจจะเหลืออยู่นิดหน่อยแต่อยู่ในธนาคารเบิกมาบ่เบิดจัก700-800เนี่ย
เออบ่ได้ว่าดอกเขาว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่ะ
จ้า
เพราะเป็นหยังดอก
ค่าน้ำมันเขา
ว่าเอาทุกกีทุกกีว่านั้นดอก บักกิ้มแล้วรวยกะเดี๋ยวหาว่าจะเอาสิพ่อว่า แต่ว่าป่านั่นดอก ว่าหยังกะได้ ว่าใจดำป่านั่นดอก ไอ้ค่าน้ำมันเด้อ
สาธุสาธุ
แต่ค่าน้ำมันเด้อดอก
พอ สวัยน้อยลูกมักหลีตนสวัยน้อยแท้มาคือสมพรแท้มายามใดสวยไปทุกมื้อตายคือมันหลีตนแท้
ถวายน้ำได้กะถวาย
โอ้ยตาย
ค่าน้ำมันกะว่าไหวจักจะอีนั่งสมพรกะอีนั่งชื่อว่าถมหนังถมน้ำหนา มาคักว่าไงเขียนให้วันได้กะว่าได้ ว่าถมชื่อว่าถมพ่อ
พอเขาโทรมาเบิดบ้านเบิดเมืองเจ้าได้จักล้านว่าซั่นว่าโอ้ยอย่าโทรมาถามหลายเธอพี่น้องเอ้ยบ่ได้จักบาท
คือว่าบอกเขา คือว่าบอกเขาว่าได้ด้านนึงอันนั่งก็เฮี้ยนนั่น
จ้ะ
ได้บักด้านเท่าๆนะ
โอ
บอกเขาฉัน้ก็
ยตายโอ้ยล้านเท่าๆก็สิมานำเด้ผัดว่าคิดไปคิดมาโอ้ยกูใกล้สิดีขึ้นแล้วนั่งรถไปรถมากูเลยสิปวดอีกกูบ่ไปดอกว่าซั่นว่า
เออกะจังขัน
เออสิมานำอยู่
จะมาพอ มาว่าพอกะหายคือเก้านั่นน่ะ
อืม
หันว่าว่ากะคือน้ำพอเอออย่ามาคุยกับอีพอนั่นน่ะ ว่าไม่งวดบ้านงวดโลกอีกล่ะอีนั่งท้องพ่อจะมันหนักมันช้า
สารพีแล้วพ่อเอ้ยตัดดอกเขาบัดนั้นแหละตัดดอกเขาพร้อม
จักที่เอาหยังให้เขาก็เอาเงินก็ให้เขาให้ได้ก็แล้วดิเอาเงินให้
เอาเงินอยู่ใส่ละพ่อ
เอามันว่าอึดเอาดิเงิน
เด้อ
ขั้นที่เอา
พ่อก็ให้ซะ
มันว่าอยากว่าช้าดอก ไม่แต่อีนั่งสองพ่อว่าอยากได้คือพอได้ว่าให้
ว้า คือว่าจังสันว่าพ่ออยากได้
ให้วันใดว่าเอามันว่าบอกเสียเอง
ครับ
ให้จังไดก็ว่าเอาถ้าไงใช้พอถือ
แม่ พอมันเป็นแบบเสียเอกนั่นแหละให้จังไหนก็บ่อยากได้ <laughs> ไปกุมอยู่ผู้เดียวนั่นแหล้
ว่าโตคักหลายเนาะ
ว จ้ะ
ขีผ้ามาแน่บอกเสียเองว่า กูอักเอาคักคักออกมากูจะสีใหญ่ให้คนเบิ่งว่า
ยกมือ
พอดีว่าออกเก็บใช้กระสอบว่าถ้าเผาจะของ สะใจไหมว่าท่านว่าสะใจไหม คืออีนั่งสองพ่อนี่เอาแคนแคนมาท้องท้องมันจังว่าได้เก่าว่าท่านนี่ มันบ่ได้มันบ่แม่ งวดถึงมาต่องวดไปเลยก่อนถึงเมียหายข้าวน้ำมันเมียได้พอว่าท่าน อีนั่งสองพ่อ เอ้าพ่อกัดหายอยู่กับข้าวน้ำมันเลย สิมีเงินเติมมาเนาะน้ำมันรถอีนั่งสองพ่อก่อน เอาคักคักรถดิ
แล้วแต่พ่อสิกรุณาแล้ว
ที่เอาว่าถามอีก
เอา พ่อคือว่าจังสันถามดีๆ
ท่านว่าเอากับว่าให้สิ
เอาพ่อเอา
ก็ตอบว่าเอาแล้วไหมจะไปคิดเอาหลานไม่จะไปฝันไหน แทงฝันว่าดีอยู่ที่พอ
ฝันบ่ดีเลยฝันเห็นเฒ่าแก่อีกแล้วพ่อโอ้
นั่นว่าอีกแล้ว
ย เฮ็ดจังไดเฒ่าแก่นี่
ถ้าตามเขาแก้ตัวแล้วถ้าเขาสิเป็นพวก แต่ความก็เอาของจากของอธิษฐานจิตเอาจะเติมน้ำมันให้จัก97 79 บาทนั่นดอก
อืม
อืม
ได้หลายอยู่ดอก
97 79ครับผม
ไปกลับได้ที่หลัง ไปกลับได้ที่หลัง
แต่กลับได้อยู่ติพ่อ
ได้ภาษาเท่านั้น ทางกับว่าไกลว่าไกลพ่อไปพ่อมาอยู่ดอก
เติม97หรือ79แล้วพ่ออยากเติมทัน
ก็ยังว่าแล้วจะสิเติม
เอาอีกแล้ว
เติมแล้วก็กลับไปกลับมาก็ได้เพราะก็ยังว่าอยู่มันเต็มถังอยู่เลย97 บาทก็ได้
อืม
คือที่เรื่องอีกชาวบ้าน
วันที่เท่าไหร่นะ 18
ก็ย้อน97นี่ล่ะพ่อเติมเต็มถังตั้งแต่งวดที่แล้วพุ่นละ
นั่นละ
90บ่เอาแม่มันล่ะเอาแต่97นี่ล่ะวะ
ยามวันที่ออกก็ไปเปลี่ยนมาอีกค่าสั่ง มันก็สิยากอีกคือเก่า อย่าเอาไปหลายมันสิเริ่ม
จ้ะ
รู้จักวะ
จ้ะ
พอที่ได้เฮ็ดป้ายมาถวายเราดีว่าจ้ะ ป้ายหน้าบ้านอีนางว่า570ได้หรือนี่ ท่านหรือนี่
ทันอยู่สิพ่อ
เขาไปทำป้ายมาแล้วที่ได้เร็วๆไม่เกิน2 วัน
570อีกแล้ว
ไม่เกิน2 วัน ไม่เกิน2 วันเอ้าชื่อมันชื่อว่าจังที่มันก็ชื่อว่าจังที่ตัวเขียนให้จัง
570อีกแล้ว
ว่าเลขที่เขาเท่านี้สิไปเปลี่ยนได้จัง570ก็สิไปเปลี่ยน075ได้จัง
075 570 อยู่นี่แหละ
เอ้ามันก็เท่านี้ไว้
ออกบ่อยหลายจนบ่ถูกเนาะพ่อเนาะโอ้ย
ผู้ชื่อนั่นละปึกหลาย
ขายมันถิ่มซะพอเอาตัวใดถิ่มดีงวดนี้
มันทิ้งว่าได้ดอกมันทิ้งว่าได้ดอก บ้านคำบ้านคุ้นสิไปทิ้งจังดอก บ้านเลขที่เขาคักคัก
ถ้าสั้นก็เอาศูนย์ทิ้งซะเนาะพอมันบ่มีค่าเนาะ
ไม่หลายป่านหยังเป็นหยังถือว่ามีค่า ขั้นว่ามีฉุนมันสิได้ไปเก็บสิ
โอ
มันก็ไป้เก็บชื่อๆ
อืม
เขาขายอยู่ที่เก็บชื่อๆ
อืมมี 770
เอาใช้ศูนย์นะมันก็จังสิไปเก็บชื่อกัน
70
เออ
ที่ได้แล้วอีน้องของพ่อ ไปชื่อตัวเดียวที่ชื่อเป็นเด้อว่ามันแบบเนี้ยกลัว
ซื้อว่าเป็นหรอกพ่อ
ชื่อตัวเดียวมีเงินชื่อน้ำเขาวะมันว่าได้ดิ
โอ้เขาซื้อตัวเดียวแต่พอ
อ๋อ เด็กแลนนี่พ่อ
เขาได้ตัวเดียวแต่ว่ามันว่าได้หลาย มันต้องเอาศูนย์ใส่มันจังถึงได้หลายแบบเนี้ยกลัว
อืม ไอเอาไว้มองเก้าอีกแต่พอ70
เอาไว้มองหลัง
แล้วแต่ที่เอาไว้วางเก้าวางไม้วาง แล้วแต่ใจประถม
แล้วแต่ใจผสม
ได้ก็เก้า
ค่าน้ำมันนี่เติมมื้ออื่นได้บ่ปู่
ค่าหนามันเติมมืออื่นว่าได้
โอ้บ่ได้
ว่าได้หรอกไปเติมที่เดือนคุณละ
เติมสิ้นเดือน
ให้อีนั่งสมพรไปเติมที่เดือนตรงนี้
จ้าปู่ จ้าปู่
มื้ออื่น
กลับไปกลับมาอยู่นี่อีนั่งสมพรก็ได้
จะได้บ่
ที่ได้กลับมาคือเก่านั่น
จะได้กลับมาอีกติพอนี่
เติมเต็มถังได้กลับมาคือเก่า
ได้กลับมา
ได้กลับมา
ที่เดือนได้กลับมาหาพ่อคือเก่า
ค่ะ
ว่ากลับมามันกลับว่าได้แท้
บ่มีเงินเติมบ่ยากหรอกพ่อเดี๋ยวนี้ FC หลายเพิ่นเติมให้เติมจนล้นเดี๋ยวนี้
เออคักแน่นะเขาจ้างมาฉันได้ว่ามาว่าได้
เขาจ้าง FC จ้างมา
เออว่าคักมาแน่
เขา
เขาจ้างมาฉันได้
ฮัลโหลเติมน้ำมันช่วยว่าสั่นว่าแม่สมพรไปเลยว่าสั่นเขาบอก บ่ได้มาหาปูได้ไปเลยว่าสั่นว่า
คักแน่เจ้าดอกว่าฉันคักแน่ดอกอีนั่งสองพ่อ
โอ้ยบ่ต้องเฮ็ดเวียกนั่งจับขี้ดินเล่นแบบพ่อว่านั่นล่ะ
ว่าต้องเทศก๋วยเตี๋ยวกับว่าต้องขายขายว่าไรดอก ขายกับว่าแช่ดอกลืมใช้ผงชูรสให้เขา คิดน้ำเลขหลาย
คิดน้ำเลขหลาย
ว่าสิขายได้ ขายก๋วยเตี๋ยว
สิเฮ็ดเองล่ะพอใจว่าตั้งอยู่ซื่อๆอีหลีติ
ก็ยังว่านั่งอยู่ซื่อๆจังสิ
นั่งอยู่
นั่งเบิ้งเขา
รอเวลา
ซื่อๆ รอนั่งรอเวลาติพอ
ถึงเวลาก็มาเอง เอาเท่านั้นละเอาเท่านั้นละกัน
จ้าพอ
แล้วเอาหลายโตหลายมันสิได้หลายเอาเท่านี้แล้วลูกเด้อ
จ้าจ้า
ครับ
เอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานโชคหูทุกคนเด้อสายบุญพ่อ
ครับส
เอา
สาธุ
าธุ
ไปรับบุญกุศลทุกผู้ทุกคนนะ
สาธุครับ
ธุ
ลูกเด้อหาเจ้าเด็กไม่แห้งัเด็กไม่แห้ง
คร บ สาธุสาธุ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแม่สมพรค่ะ
วันที่16อย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นช็อตเด็ดแม่สมพรอ่อนปูนะครับเนาะค่อยติดตามเบิ่งนะครับเด้อ
เอาอีกแล้ว 70อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ
<laughs> เบิดปีบ่ได้อีกละ
เสียงแม่สมพรอ่อนปูครับ
แต่ที่เหนาอีกไหมก็ไม่ถาม
ติดตามเบิ่งครับเด้อ
เออบ่ได้
ปู่
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับมื้อนี้เนาะวันที่18ยามมื้อแลงนะครับเนาะแม่สมพรเพิ่นได้มาเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงปู่เฮาครับ ปู่ตาเพิ่นให้แนวทางไปเนาะครับเนาะก็นี่แหละครับ97กับ79แล้วก็70เนาะครับเนาะครับที่แม่สมพรเพิ่นได้อ้อนปู่เนาะครับเนาะก็คอยติดตามต่อไปเด้อครับเด้อมาเบิ่งกับข้าวแม่สมพรนี่ครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ด
จักถ้วยก่อนเด้อ
ให้ปู่นะครับเนาะ ครับ
อันนี้เขาปิดไว้เลย
ติดตามนะครับเด้อ
ต้มแก๊สกินจักถ้วยพอถึงได้กลับบ้านนะ
เดี๋ยวให้ ฮวนๆก่อน พอ
นี่ครับ
ลูกค้นให้เด้อพอเด้อ
น่ากินแม่สมพรเด้อครับเด้อเบิ่งเพิ่นคนเอากินให้ปู่ครับ
จ้ะค้น
อันนี้เสียงจริงครับแม่สมพรตัวจริงๆเลยครับผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาซะครับนี่แหละแม่สมพร
ให้ปู
ครับ
ก็เห็นอย่างไรเขาเห็นหมดประเทศ
<laughs> ครับ
ไป
ครับ
ฮ้อนๆปูเอ้ย
สุกี้ครับสุกี้
อ่ะน้ำเดือดเดือด
ครับ
ไหนล่ะจุดอันนี้วะพี่
จะตุ้มผลเด้อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ที่น้ำร้อน
นี่แหละครับผู้เพิ่นพา
ไม่เป็นไรดอกของปู่
นี่แหละจุดตรง
ทุกคน
ทีเดียวแล้วเลย
ห่างเมืองนี้ครับก็คือแม่สมพรนะครับเนาะ
นี่มาจุดแก๊สให้จะเข้า
ครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นเมนูยามมื้อแลงนะครับเนาะก็แอดมินยิ้มแล้วรวยก็ติดตามทุกช็อตของแม่ครูหรือว่าปู่ตาครับเพิ่นมีอันใดดีๆทางแอดมินยิ้มแล้วรวยก็สิแนะนำตลอดครับและแนะนำแนวทางให้ทาง FC ครับปู่เพิ่นให้แนวทางตัวใดก็ทาง FC ก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อก็ เป็นแนวทางคิดเป็นแนวทางเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับ ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อก็ให้เป็นแนวทาง ครับก็พิจารณาเบิ่งครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ นี่ครับเด้อแนวทางที่ปู่ตาเพิ่นได้ให้แม่สมพรนะครับเนาะ ครับ1ตุลาคมนะครับเด้อ64ครับก็มีที่แม่สมพรเพิ่นอ้อนปู่เพิ่นก็ได้97 79กับ70นี่แหละครับก็ตามนี้นะครับเนาะ ครับเอาไปพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ ทางช่องก็ได้ ให้ตามแนวทางนะครับเนาะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันครับก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถึงหวยรัฐบาลคนละใบสองใบครับ สนับสนุนรัฐบาลเนาะครับเนาะ ทางช่องยิ้มด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องด้วยครับเด้อครับก็สวัสดีครับ